ถามกันมาเยอะมากนะครับว่าวิธีการใช้ปุ๋ยเนี่ยใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราสาธิตกันให้ดูของจริงกันไปเลยครับ
ห้าตัวจบครบเป็นปุ๋ยสามัญประจำบ้านเลยค่ะ เริ่มจากต้นแรกนี้นะคะ กิ๊บเห็นว่าดอกเขากำลังจะออกกำลังเริ่มที่จะตั้งดอกแล้วจะจะออกดอกแล้ว เราก็เลยบำรุงตัวที่เป็น ช่วยเรื่องดอกเข้าไปหน่อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมนะคะ กิ๊บจะเอามาสาธิตให้ดูกับต้นนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องดอกนะคะ สี่สองห้า เป็นสูตร สี่สองห้าบวก ที อี นะคะ
อัตราส่วนที่ใช้
อัตราส่วนที่ใช้ก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะในน้ำสิบลิตร นี่นะคะ ช้อนโต๊ะผสมลงไปเลยนะคะ ในน้ำสิบลิตรนะคะ ละลายลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย
ตัว
Epsom salt หนึ่งช้อนชานะคะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการแตกกิ่งแตกกระโดงใหม่นะครับ อัตราส่วนที่เราใช้เราก็จะใช้ หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำ สิบ ลิตรนะครับ สิบ ลิตรเนี่ยครับก็เฉลี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นขันต้นหนึ่งนะครับกระถาง สิบสอง นิ้วเนี่ยเราใช้ สอง ขัน พอเราลดเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องลดน้ำเปล่าตามนะครับ ถือว่าเราลดน้ำกับลดปุ๋ยไปแล้วในทีเดียวกันเลยนะครับ ระยะเวลาในการใช้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยเราใช้ สอง ครั้ง หรือเราจะใช้ทุกวันก็ได้ไม่ได้มีผลเสียกับกุหลาบนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราผสมทิ้งไว้แล้ว แล้วเกิดว่ามันเหลืออยู่ในถังนะครับ ก็ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อย ไม่ต้องให้โดนแดดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเลย ในกรณีนี้ของเราเนี่ยเราจะใช้หนึ่งถังเลย เพราะว่าขนาดของกระถางเราเนี่ยก็คือ ยี่สิบ นิ้ว เราก็จะใช้เนี่ยลดทั้งหมดเลย
อันนี้กรณีที่ว่ากระถางเขาใหญ่นะคะ
อ่า กระถางใหญ่นะ
เพราะฉะนั้นน่ะปริมาณมันจะไม่แน่นอนละดังนั้นเนี่ยพอหมดลูกค้าก็ผสมใหม่นะคะ
อ่า อืม
ก็คือเป็นอย่างนั้น
ใช่ เราต้องเป็นอย่างนั้นเราต้องสู้
ใช่ เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะกี่กระถางเพราะกระถางแต่ละบ้านไซส์ไม่เท่ากัน
ๆอ่า
โอเค
โอเค
โอเคค่ะอันนี้เป็นขันของอย่างพรีเมียมเลยนะคะ
อืมขันมาได้ยังไง
อาจจะได้ปุ๋ยด้วย <laughs> เพราะว่าอาจจะมีขี้ติดมาเลย นี่นะเราก็ลดลดไปนะคะลดใช่ถ้าขันสองขันถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะจริงๆเขาโดนใบเขาสามารถโดนใบได้นะคะ
เออ เออ เนี่ยจริงๆ เออ
แต่ว่าไม่ไม่ควรในช่วงเย็นนะคะทำช่วงเช้าจะดีกว่า
อ่า
เวลาลดปุ๋ยนะคะลดช่วงเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าปากใบเขาจะเปิดรับสารอาหารค่ะ
เนี่ยอันนี้เพราะว่าต้นมันใหญ่เนาะมันถึงเราต้องเทให้ดูเพราะว่ากระถางที่เราใช้เนี่ยมันเฉลี่ยว่ามันคือ ยี่สิบ นิ้วอะครับ
สังเกตจากการที่พอเราให้ปุ๋ยแบบนี้ไปแล้วนะคะ รอบดอกในครั้งต่อไปอีก
ข้างหน้า
สามสิบห้า วันที่เราจะเห็นดอกเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากใช้ปุ๋ยเลยค่ะ ว่าดอกจะมีขนาดใหญ่สีสดใสแข็งแรงขึ้นค่ะ
โอเค เราไปสาธิตกันต่อเนาะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ๋ยสูตรทั่วไป เป็นปุ๋ยตัวหลักที่เราจะใช้เป็นประจำค่ะ ก็คือสูตร สิบห้า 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 ที อี นะคะ จะบำรุงครบเลยทั้งดอกใบลำต้น แล้วเราก็จะให้โดยการที่โรยลงไป หนึ่ง ช้อนชาต่อ หนึ่ง ต้นอ่า
ถามว่ากระถางมันใหญ่มากเลย หนึ่ง ช้อนชาจะพอหรือเปล่านะครับ ถ้าเราใช้กระถางขนาดใหญ่ลำต้นเราใหญ่นะครับ เราใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็ได้นะครับ ปริมาณเนี่ยไม่ไม่มากเกินไปนะครับ แล้วก็จะโรย บางทีกระถางเล็กแล้วเราใช้แบบ สอง ช้อน เยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ สิบสอง นิ้วนี่เราควรใช้ประมาณแค่ หนึ่ง ช้อนพอ สิบห้าเนี่ยสองช้อนได้เลยครับ น้อยกว่า สิบสอง เนี่ยก็คือใช้ประมาณ หนึ่งช้อน
อย่างอย่างเงี้ยค่ะ คือพอกระถางไซส์ใหญ่แล้วเรามาใช้ช้อนชาเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ทั่วถึง
ไม่เพียงพอ
หรือว่าพอเราลดน้ำไปแล้ว พอมันเป็นพื้นที่กว้างๆทำให้พืชไม่ได้กินปุ๋ยอะค่ะ เพราะว่ากระถางมันกว้าง โรยใกล้ๆต้นนะคะ โรยรอบๆใกล้ๆต้นค่ะ แต่ว่าอย่าอย่าโรยใกล้ๆโคนต้น มันจะทำให้เหมือนกับว่าปุ๋ยมันไปเบิร์นรากอะเนาะ
อืมควรจะให้ในช่วง
ให้เสร็จปุ๊บเราก็ลดได้เลยค่ะใช่
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกคือเราควรจะให้ในช่วงเช้าเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ ตัวนี้นะคะบำรุงทั้งดอกต้นใบแต่บำรุงอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ส่วนอีกตัวหนึ่ง
เม็ดสีขาวๆสิบห้าศูนย์ศูนย์
อ่ะรับค่ะ ไปสาธิตตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะตัดดอกทิ้งนะคะอ่ะพอดีเลยเพราะว่าตัวนี้มันโรยแล้ว ทุกครั้งหลังตัดแต่งเราจะใช้ตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ บี เนี่ยนะคะ ในการที่จะโรยรอบต้น เพื่อให้กระตุ้นให้เขาแตกใหม่ ตัดเลยค่ะ หลังจากตัดเสร็จนะคะ เราก็จะให้ปุ๋ยตัวนี้ค่ะ
นะครับ ปุ๋ยตัวที่เราใช้นี่ดูหน้าตากันก่อนนะครับ นี่มันจะเป็นเม็ดสีขาวๆนะครับ เหมือนเป็นเม็ดไข่ปลาเนาะ
จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่มันเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวก B คือโบลอน ตัวนั้นนะถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะละลายช้ากว่านี้นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมันไม่แตกต่างกันนะคะ
มันเป็นแม่ปุ๋ยเหมือนกันเนาะ
ใช่เพียงแต่ว่าตัวนี้มันละลายเร็วกว่านิดหน่อยค่ะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะลูกค้าบางคนจะงง เอ๊ะทำไมฉันได้สีเหลือง เอ๊ะทำไมฉันได้สีขาว มันมันเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนกันค่ะ
โอเค
ค่ะ
หลังจากที่ให้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามนะครับ
ตัวนี้เราให้เพื่อที่จะให้เขากระตุ้นหลังจากที่เราตัดแต่ง ให้เขาเกิดตาดอกใหม่ ลดการเกิดตาข้างแล้วก็บำรุงผนังเซลล์ มันจะบำรุงเรื่องของผนังเซลล์ด้วย ทำให้เซลล์พืชแข็งแรงด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของการสร้างใบใหม่ แล้วก็การแตกตาใหม่ค่ะ เป็นตัวแรกหลังจากที่เราตัดแต่งนะคะยกเว้นยกเว้นหน้าฝน
อ่ะ
บอกอีกครั้งนะคะ ย้ำอีกครั้ง หน้าฝนเนี่ยเราจะมีไนโตรเจนในอากาศเยอะเพียงพออยู่แล้ว เราอาจจะงดใช้ตัวนี้บ้าง อาจจะจาก สิบห้า วันครั้งตามที่กิฟแนะนำให้เหลือสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ
อันนี้เราลดที่โคนเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ ว่าเออมันจะโดนใบหรือว่ามันจะไปโดนเรื่องของดอกหรือเปล่าครับ เพราะเราไม่ได้สเปรย์แรงๆเนาะเราแค่ลดจ่อลงไปที่โคนเลย
จริงๆเรื่องพวกนี้มันไม่ต้องฟิกหรือว่าซีเรียสขนาดนั้นนะคะเราแค่อย่าฉีดช่วงเย็นแค่นั้นเองอันนั้นอันนั้นคือตอนเปลี่ยนกระถางเราจะโรยใกล้ๆราก
ตรงก้นอ่า ตรงก้น
เป็นเหมือนรองก้นหลุมแทนการรองก้นหลุมเวลาเราเติมเนี่ยหลังจากสมมติเราปลูกไปแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นมาเป็นต้นแล้วเราก็จะใช้การเติมทุกเดือนค่ะเพื่อให้แบบว่ามันบำรุงดินด้วยบำรุงต้นใบด้วยใช่เพิ่มธาตุอาหารไปในตัวด้วยค่ะก็จะคลุกลงไปในดินเลย
อืม เพิ่มสารอาหารด้วย อ่า
ตัวนี้ใช้ร่วมกับปุ๋ยทุกตัวได้ค่ะเพราะมันเป็นชีวภาพมันคือกระดูกแต่อาจจะเหม็นหน่อยนะคะ
มันเป็นกระดูกสัตว์อะครับ ก็อย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าเราจะรดน้ำตามก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่เลี้ยงหมาเนาะ
ค่ะ ที่มีมีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นน้องหมาก็ต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่าใช้ตัวนี้แล้ว
ก็ ก็ อาจจะคุย
น้องหมาก็จะมาเล่น
อืม อาจจะมาคุย
กุหลาบของเราได้แล้วก็รดน้ำค่ะ
น้ำ
จริงๆปุ๋ยใบเนี่ยปุ๋ยที่ให้ทางใบคือปุ๋ยเกล็ดเนี่ยแหละค่ะตัวแรกที่กิฟสาธิตในการลดไปอันนี้จะเป็นวิธีการที่สะดวกที่สุดสำหรับลูกค้าเพราะว่าลูกค้าจะสะดวกต่อการใช้งานได้ง่ายค่ะแล้วก็พืชก็ได้ดูดจากทางรากไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นสวนอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะผสมแล้วก็ฉีดพ่นทางใบเพราะว่ามันสะดวกประหยัดเวลาหลายๆอย่างทีเนี้ยทางใบเนี่ยเราให้ช่วงเช้าอย่างที่บอกว่าพืชก็จะได้รับธาตุอาหารได้ดีที่สุดเพราะปากใบเปิดกับทางรากก็เหมือนกันเอาง่ายๆว่าปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเราจะผสมน้ำแล้วจะให้ทางใบหรือจะให้ทางรากก็ได้ค่ะเรื่องของสารจับใบอะค่ะเราจะใช้ในหน้าฝนค่ะ
ใช้คู่กับตัวยาที่ป้องกันเชื้อราครับคือที่คำว่าสารจับใบเนี่ยคือเราจะใช้เนี่ยคือผสมกับยาเชื้อรา
ต่างๆ
เพราะบางทีเราฉีดยาไปแล้ว แล้วฝนตกเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สารจับใบเนี่ยคือตัวยามันก็ชะล้างออกไปเลย ก็ทำให้เกิดว่าเหมือนไม่มีประโยชน์ที่เราฉีดออกไปนะตอนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สารจับใบในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวยาเนี่ยเคลือบก็จะไม่เป็นเชื้อรา
ส่วนมากสารจับใบเนี่ยเขาจะไปใช้กันในช่วงเข้าฝนแต่ว่าทีนี้ก็จะมีเรื่องของชีวภาพอีกกับเคมีอีกอันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าสะดวกที่จะใช้งานค่ะ
เคยได้ยินแบบลูกค้าแบบหลายท่านน่ะชอบบอกว่าปุ๋ยเคมีมันจะมีอันตรายหรือเปล่าครับ ปุ๋ยของทางสวนเนี่ยเราใช้อย่างตัว สี่สองห้าเนี่ยครับจะเป็นปุ๋ยที่สกัดออกมาจากผักแล้วก็ผลไม้ไม่เป็นอันตรายกับคนแล้วก็สัตว์นะครับให้ผลดีกับพืชไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกเนี่ยหรือว่าไม้ผลนะครับลูกค้าที่เคยเอาไปใช้เนี่ยก็จะบอกต่อว่าเออใช้ดีมากควรจะใช้คู่กันนะครับ